สวัสดีค่ะครับทุกคน วันนี้ฉันจะพามารู้จักมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่เรียน แต่เป็นบ้านหลังที่สองที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และโอกาสในการพัฒนา
ถ้าคุณกำลังมองหามหาวิทยาลัยที่ให้ทั้งความรู้ มิตรภาพ และโอกาสเติบโตในอนาคต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คือคำตอบที่นี่พร้อมต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา แล้วคุณจะพบประสบการณ์การเรียนที่น่าจดจำครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีบรรยากาศร่มรื่น ธรรมชาติงดงาม และสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับการเรียนรู้ หลักสูตรการเรียนการสอนทันสมัย ครอบคลุมทั้งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปศาสตร์ และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยอาจารย์ที่เอาใจใส่ และเพื่อนเนินที่เป็นมิตร คอยช่วยเหลือกันเสมอ